บางเพืเ่อนแหนงเบิดขู่ขังสบายดี bye. พี่น้องทุกคน,กคนพอกันอีกแล้วมาเนี่อันสเกิดเลื่งมัดเขาทุกคนมาเนี่นะขืนกันวะคำหมามืดคิดอยากป้อนขา้าวรามก็เลยอันเสียบังขา้าวามพี่น้องมาเนี้กำลังเหนื่งเขาเนี่ยลเหนื่งเขาซุกแล้วละกันเอาตีอนันใส่น้ำตาลใส่กะทิน้องพี่น้องกับตังตีเอาไปอันใส่กะบ,บังใบไผ่แล้วก็ต้มะพร้า เห็ดแบบนี้เอวศีนก็ทีซุกง่ายกว่าทีท่าอันเอาก็สารใสกระบังในไท่นะคะไปผาโหลดเลยพี่น้องเห็ดแต่ว่าอยากกินไว้เนาะก็ต้องอนึ่งเขาซะกอนหอมอันเดี้หอมเขาใหม่พี่น้องเขาใหม่เมบ่อางเขาลามตังจากที่เ้าได้เขาเนี้ยเามาแล้วเ้ากันชิมาใส่กะทิพี่น้อง chảy bớt lời hôm khả nát hôm của nhóm đây Để kiệt xì xoay làm tán đâu với nó vào đi giờ tôi cũng lại <laughs> หอมขนาดเขาใหม่กับกระทินี่ตอนนี้ข้าสีีห้ใส่กระบังเนอพี่น้องวันนี้กระบังในไผ่ตัดกระบ,บกียงกันไะลผ้าเอาพี่น้องเลย ก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆกะบางคนหน่อยกป่ด ขำมืดไปหาตาใหม่ไผ่กันขึ้นต่มัดเขาจนว่ามืดตกโป,งป,งปง่งพวกโป่งข้ามัดย่านนั้นฝนต้องห้ามเขาพระดานยังมัดบบแลลวพี่น้องเอ้ยฝนห้ามเขาเลยตอนนี้ฝนตกอ,อยู่เงียบๆอยู่มัดบบแหลวอยู่หกไห้เมื่อเอินจังหากันใหม่พี่น้อง ก็นำใบใจเย็นกับบัได้ไปพี่น้องเห็นบางเขาลามเลยต้อง,งค่อยใจเย็นค่อยหายไปเรื่อยๆอ,อันนี้สกเกีตตัดเอาส่วนปลายของเผลนไปลายไม้พยบทะมือหนาก่อนสกเกีตเสร็จกับบางบ้างใหญ่เห็ดบาง,บาง,บางหนึ่ง <c oughs> บางหนึ่งอิ่มเลยอันนี้อันนี้ตัดเอาปลายไม้พยบทรงขอร่มแห้งแล้วกับไม้พยบทฝนฮักกันเลยพี่น้อง ไม่กะหักหย่อนขอบะลมแหงหลังจากที่หาหายแล้วพี่นนอะเต็มนี่เจดอันเต็มๆเลยเจ้าเกียรติสเอาอันไม่ต้องกล้วยหยัดใส่อัดไว้พี่นนอะอัดไว้ให้เพื่อนอันหอมอยู่ในในนะเพื่อนหอมเวลาเหาอันค้างไฟกะ อยากใเพอน่นแน่นเลยได้หากับบ้าง แล้วพี่น้องมาในเซาเกตเอาไปเผาไฟบแบนี้ทุกคนค้างใส่เสร็จเต้าถานพี่น้องเพราะว่าขาม,มืดเลยด้วยบ,บด้บได้ลงไปอัดางไฟอยู่ตลาดใส่เบิดเลยทีเดียวเท่ากับเที่ยวมาปีนเอา หุ่นหุหุได้ทีแล้วพี่น้องเอ้ยสุกแล้วกระบังเผินแหงเบิดขู่ขังเลยก็ถือว่าได้เป็นทีเรียบร้อยพี่น้องเป็นใหม่บอลนี้นะ สกเกียดีิยกออกแล้วกัไปพักไว้ให้่คนเย็นพี่นอกปัดแบบพคนเย็นท่ะจะสีผาเราหลุดน,นํำกันพี่นอกปายบียหลังจากที่พคนเย็นแล้วเสาสะมาผาพี่นอกมข้คออุ้มมั นี่หาซืมากบบ้านมอติอนะ นี่ทุกคนแล้วเหละงนานงานซิมบงกันนที่สุดก็ได้ก,กินเนาะพี่นนอะเห็ดบางขงลามคืนนี้ก,ก,กนันเจ้าเกตบม่มีเวลาเห็ดยำยำกัางเวรพี่เราะวานยำกัางเวรน,นะเจ้าเกศเห็ดวิกเดยอัน,อนอขึ้นมาตะมเขาวแหละจิตยากก็เลยเห็ดตอนกลางคืนเอาพี่นอนองสุดท้ายก็ได้กิน คลิปนี้ก็สิขอจบสำเนียงกอนเนอะทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี